ในการขับเคลื่อนประเทศสู่ ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ได้กำหนดหมุดหมายสำคัญ คือการที่ประเทศไทยจะก้าวสู่การพัฒนาอุตสาหกรรมการส่งเสริมด้านสุขภาพ ซึ่งถือว่าเป็นจุดแข็งของประเทศ ประเทศไทยมีสินค้าและบริการด้านการสาธารณสุขที่พร้อมจะดำเนินการได้ เช่น บริการทางการแพทย์ ซึ่งมีสถานพยาบาลรัฐและเอกชน ที่ได้รับการรับรองคุณภาพมาตรฐานนานาชาติของ เจ ซี ไอ Joint Commission International ห้าสิบ แห่ง มากที่สุดในภูมิภาคอาเซียนนอกจากนี้ในปัจจุบันทั่วโลกมีความต้องการใช้สมุนไพรเพื่อการรักษาโรคและการดูแลสุขภาพเพิ่มมากขึ้น ในประเทศไทยโดยเฉพาะกลุ่มเครื่องสำอางและกลุ่มอาหารเสริม จากข้อมูลของสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบว่ามูลค่าการใช้และส่งออกสมุนไพรรวมกว่า สองแสนสี่หมื่น ล้านบาท โดยกลุ่มเครื่องสำอางมีมูลค่า หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านบาท กลุ่มอาหารเสริม แปดหมื่น ล้านบาท ส่วนกลุ่มสปาและผลิตภัณฑ์ประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาท และกลุ่มยาแผนโบราณตามภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย มูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาท และแนวโน้มขยายตัวเพิ่มขึ้นทุกปี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ ได้ร่วมกับกระทรวงที่เกี่ยวข้องและภาคเอกชน จัดทำแผนแม่บทแห่งชาติ ว่าด้วยการพัฒนาสมุนไพรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฉบับแรกของประเทศ เพื่อพัฒนาอย่างครบวงจร ตั้งแต่ต้นทางกลางทางและปลายทาง และกำหนดเป้าหมายพัฒนาสมุนไพรที่มีศักยภาพของประเทศ Product Champion ที่ตรงตามความต้องการของตลาด เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับประเทศ รวมทั้งเกิดเมืองสมุนไพร Herbal City รูปแบบประชารัฐใน สี่ จังหวัด คือ สุราษฎร์ธานี เชียงราย สกลนคร และปราจีนบุรี ให้เป็นพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาสมุนไพรครบวงจร เกิดประโยชน์สูงสุดต่อชุมชน เพื่อการก้าวสู่ทศวรรษแห่งการขับเคลื่อนการแพทย์แผนไทย สู่การแพทย์ทางหลักของชาติ สู่ความยั่งยืน และมีความมุ่งหวังว่าประเทศไทยจะเป็นหนึ่งในสามของเอเชีย ด้านการสาธารณสุข